เกมฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบ หก กำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะเจอกับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผม
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ multi-coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุโนวาอัลเทมทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA22 และ FIFA22 MOBILE แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA สิบห้า THAILAND Coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
วันนี้ BOB BANANA เองก็น่าจะได้เล่นในตำแหน่งเดิมนะครับก็คือแบ็กซ้ายนะเพราะว่าคงคงยากแล้วแหละที่จะที่จะเปลี่ยนนะครับผมโอ้โหแต่ก็นะเราก็ต้องทำเต็มที่ในภาระหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับเราเอาอันที่มันมีผลกับทีมด้วยดีกว่าก็คือไม่ชนะก็เสมอนะครับผมห้ามแพ้เด็ดขาดเกมนี้ดูครับยืนตรงเคารพธงชาติกันเลยนะแหมน่ารักจริงๆเลยเจ้าบ๊อบของเราอาตีซอนฮึงมินก็ภาคนี้ก็ยังคงเป็นตัวที่ผมว่าคนเกลียดน้อยลงนะถ้าเป็นภาคก่อนๆนี่ผมว่าคนเกลียดแกเยอะกว่านี้นะครับผมภาคนี้ถือว่าแบบเริ่มซาซาลงแล้วไอ้แค่คนแม่งไปเกลียดเบนเซม่ากันแทน <laughs> อ่ะเดินจับไม้จับมือกันครับผมโอ้โหบรรยากาศสนามเขานี่ ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับสวยงามดีจริงๆเลยนะดูเหล่าบรรดาแฟนบอลครับโอ้โหแต่งตัวกันมาชิลเหลือเกินมึงไม่หนาวกันบ้างหรือไงวะเนี่ยโอ้โหผัวเมียคู่นี้สิบเอ็ดตัวจริงของทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมสำรองเนี่ยเด็ดๆก็เดสกาเลตไบรอันกิลไอ้พวกดาวรุ่งที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่น่าจับตามองของสเปอร์เนี่ยก็ยังอยู่กันนะครับผมส่วนทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผม BOB BANANA ก็ยืนแบ็กซ้ายนะครับข่าวดีคือเวอร์ยูฟาไนท์กลับมาเล่นเซนเตอร์แล้วนะครับผมทุกคนเออแต่ว่าโรเบอร์สันไปเล่นกลางรับแทนไอ้สัส ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับผมลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับเกมนี้ผมจะพยายามตั้งใจเล่นเกมรับเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า part ที่แล้วพลาดเองแบบโอ้โหแบบพลาดพลาดเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแก้ตัวครับบ๊อบนะ บางทีเราจะสกัดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราต้องพยายามผ่านลายล้ำหน้าด้วยครับซาร่า ให้มามาเน่มาเน่ให้ฟิมิโนฟิมิโนยิงลูกนี้ติดเซฟเอาแล้วไปเข้าทางซาร่ายิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหออกนำตั้งแต่นาทีที่สี่เลยครับลิเวอร์พูลโยริสลูกนี้เซฟสวยแล้วครับแต่ว่ามันไปเข้าทางซาร่าพอดีพอดีเลยครับโอ้โห เติมมาครับเราให้จังหวะเดียวลูกนี้โอ้โหให้แรงไปครับแต่ว่าเอามาเน่ยังเก็บเล่นได้ครับผมซาดิโอมาเน่ให้มาที่เบนยูซาวิดยกมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหฟิมิโน่ครับยิงติดเซฟกูโกโยริสนะครับผมแม่แกสักร้านไหนวะเนี่ยลูกพี่ที่ถามไม่ใช่หรอกอยากไปสักบ้างนะครับผมบ๊อบ บ๊อบรอมาเน่เติมมาสวยครับซาดิโอมาเน่มาเน่ไปสุดเส้นแล้วโยนเข้าไปยิงลูกนี้ติดบล็อกโรเบโลครับเอาบ๊อบยังได้อยู่ลองยกจังหวะเดียวเข้าไปจังหวะนี้ถึงไหมอื้อหือติดโรเบโลอีกทีนึงครับโรเบโตฟิมิโนกระชากขึ้นมาเองจังหวะนี้ข้างในกรอบมีอยู่ สองสาม คนโยนเข้ามาที่มิลินโควิชซาวิชโอ้โหเอเมอร์สันลอยตัวสูงเหลือเกินครับแม่งแทบจะขี่กุ่งนะจังหวะนี้ซอน โดเบเล่ ใช้ไหลพิงครับเดลิรี่ให้ไป โอ้โหจังหวะเกมเร็วเหลือเกินครับเฮนเดอร์สันจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาเองแล้วแทงทะลุช่องยิงจังหวะเดียวฟิมิโนโอ้โห เกือบไปครับผมจังหวะนี้โยโก้โยริต้องรีบเรียกบอลมาเลยครับโมเมนตัมของทางสเปอร์เนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับผมมาหรือเปล่าไม่รู้กูพูดไปงั้นนะ เฮนเดอร์สัน ให้ไว้พี่ซาร่าเลยครับซาร่าเล่นกับฟิมิโนฟิมิโนแทงทะลุช่องจังหวะนี้โมซาเอ้า โอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับผมจังหวะนี้ โอ้สองศูนย์ครับลิเวอร์พูล โอ้มานี่เจ้าพ่อแห่งการก๊อปครับ <laughs> โอ้ดีเหมือนกันนะไม่ต้องเสียเวลาคิดค่าคิดท่าดีใจเองด้วยนะครับผมหลุดมาจังหวะนี้สวยทั้งคู่นะครับซาร่ากับมานี่ โอ้โหเลี้ยงลายเลี้ยงลายฉลาดมากครับมานี่ครึ่งชั่วโมงผ่านครับลิเวอร์พูลได้ประตูออกนำไปสองลูกแล้วนะครับผมเอาละเว้ยสเปอร์ยังไงนะเล่นในบ้านด้วยเนี่ยโอ้โหโนเบเล่ เอเมอร์สัน จะไปไหนจ้า ซ้ายปิดตายไปเลยไม่ให้ใครเข้ามาทั้งนั้นน่ะ ปิดทำการครับ เคนยิงจังหวะนี้ติดบล็อกเวอร์กิลฟันได้ครับผม เอ้า ชิบหายโอเค บ๊อบบ๊อบโอเคถึงอยู่โอ้ยวิ่งแต่ละทีนี่เหนื่อยเหลือเกินได้จังหวะก็เติมโอ้โหเอาได้อยู่เว้ยสวยครับ เกมสวนของทางลิเวอร์พูลยืนโล่งเลยครับบ๊อบขอบอลจากฟีมิโน่โอ้โหลูกนี้จังหวะนี้ยังไงบ๊อบโยนเรียกเข้าไปแล้วยิงโอ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมหนึ่งแอสซิสต์ครับบ๊อบบานาน่าสามศูนย์ครับลิเวอร์พูลโอ้โหตะกุกตะกักดีเหลือเกินครับลูกนี้ โอ้ไปหมดแล้วครับสเปอร์ แม่ บ๊อบบานาน่ามาแบบคือมาแบบเลอะเทอะจริงๆอะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับผมโยนเข้าไปจังหวะนี้ยิงแล้วหืมบอลมัน <laughs> กูสงสารฮูโกโยริสชิบหายเลยโคเรียเจอบ๊อบจิ้มหน่อยหืมกูว่ากูไวแล้วนะ โคเรีย โยนเข้ามาติดเวอร์กิลฟานไดครับผม อุ้ยโอเคสวยครับ ไปบ๊อบ เออเล่นไปเล่นมาชักจะเริ่มเข้าขากับลูกพี่มานี่แล้วนะ สวยครับบ๊อบบานาน่าเล่นหนึ่งสองกับมานี่ไหมมานี่บอกมึงหนึ่งสองแต่มึงวิ่งได้แค่นี้เนี่ยนะ <laughs> โอ้โหหลุดมาจังหวะนี้สวยมากบอลน่ายิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับผม สี่ศูนย์ เป็นอีกหนึ่งประตูของบ๊อบบานาน่านะครับโอ้โหแล้วยิงซ้ายข้างไว้ถนัดด้วยนะ โอ้สุดยอดครับ มานี่เข้าขารู้ใจดีเหลือเกินบ๊อบมาแล้วเจาะยากเลยแหละนะกลับไปเลยกลับไปเลย ซ้ายปิดตายครับวันนี้ปิดทำการนะครับผมเคนยิงจังหวะนี้โอ้โหใจคอ จบครึ่งแรกครับผม ลิเวอร์พูลนำอยู่สี่ลูกนะครับโอ้โหบ๊อบเอาไงดีเกมนี้ เออเหนื่อยยังลูกเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับผมต้องดูกันว่าสเปอร์จะมีการแก้เกมมายังไงนะครับเคนโดนรุมอยู่สวยครับฟานไดโอ้โหเนี่ยฟานไดเล่นกองหลังนี่คือแบบผมโคตรสบายอ่ะเกมรับผมเล่นโคตรสบายอ่ะเติมแบบสบายใจเฉิบเลยครับผมโอ้โห คอปเอ้ย อ่ะฟิมิโน่ครับฟิมิโน่โยนเข้ามาจังหวะนี้ติดโรเมโรอีกแล้วโอ้โห ซีรีส์นะสันติมานี่เซ็นโรเมโรซะหน่อยดีไหมเนี่ยภาคนี้ stat ดีมากเลยนะครับมานี่ให้ฟิมิโน่ต่อมาที่มานี่ครับมานี่โยนเข้ามาติดโซยุนคูครับผมเชื่อมลูกพี่หน่อย สวยแล้วก็โยนยัดเข้าไปจังหวะเดียวติดโซยุนคูอีกรอบหนึ่งครับโอ้โหลืมไปว่าค่า crossing เรามันก็ระยำเหมือนกันนะแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนซ้ายมีขวามีนะครับผมเลือกซ้ายที่ซอนฮึงมิน ซอนมาที่เคนแฮร์รี่เคนมาเดี๋ยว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 สรุปคือมึงจะยังไงเซนเตอร์กูมึงจะยังไงโอ้โหโดนจนได้ครับตอนแรกเหมือนทำท่าจะเลี้ยงลายกันแล้วนะแต่ว่าพอมีคนนึงกรูเข้าไปแล้วพลาดปุ๊บแม่งเป็นช่องเบอร์เริ่มเลยครับ โอ้จะหุบมาช่วยจังหวะนี้ก็ไม่ทันแล้วครับผม ไอ้ โอ้โหดูกองเชียร์สเปอร์ไอ้เหี้ยเดินออกจากสนามกันเกือบหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วลิเวอร์พูลส่งฟาบินโญ่ลงมาแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมได้ไหมได้ไหมคุยกันดีๆครับ สวยครับบ๊อบเห็นเสาไกลเพื่อนเอ้าหาเห็นเห็นเสาไกลแต่ว่าไม่เห็นบอลนี่บอลอยู่ไหนวะเข้าทางบอลไปทีนึงแล้วตบเรียกเข้ามาฟาบินโญ่เอาไม่ยิงละพี่ มานี่ ตบเข้าไปโอ้โห ซาวิดมาที่ฟิมิโน่ครับฟิมิโน่สายว่างครับพี่ซาร่าสายมีครับออกเปลี่ยนแกนได้มาที่ BOB BANANA แล้วเปิดเรียกเข้าไปแล้ว เอายังได้อยู่ครับ ถอดฟิมิโน่ไปพักเลยนะครับผมส่งเบนเจเดอร์ลงมาเล่นแทนนะพักตัวหลักเก็บไว้ในเกมลีกซะหน่อยแล้วกันนะครับผมจริงๆมึงพักกูด้วยก็ได้นะกูก็ตัวหลักนะเนี่ยตอนเนี้ยอุ้ย โอเคคืนหลอกสวยครับหัวทิ่มไปเลยครับผม ลูวิสซาวิดมาที่ฟาบินโญ่ครับ ฟาบินโญ่ให้มาเทรนต์เทรนต์เติมมาจังหวะนี้ยังมีผู้เล่นสเปอร์อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดครับเอาแล้วสเปอร์เข้าพรวดจังหวะนี้ฟาบินโญ่โยนเข้ามายังไง ยังไงเบนเจเดอร์กลับมาลูกนี้โอ้โห แม่ยิงแจกแฟนบอลสเปอร์หลังประตูเลยครับซาดิโอมาเน่ โอ้โหดูแก แกยิงเอามันเลยเนี่ยลูกเนี้ย บ๊อบ นี่หลอกทีนึงไอ้เหี้ยมาเร็วจังวะ มานี่ เบนเยเดอร์โอ้โหทำชิ่งกันสวยครับเตียโก้เล่นกับเบนเยเดอร์สองคนแล้วเตียโก้ไหลมาฟาเมนโยให้เบนเยเดอร์ยิงลูกนี้โอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันสักทีนะครับผมโอ้โหช่วงเวลาที่สุดแสนทรมานของแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมเข้าใจนะว่าแมนยูกูก็เพิ่งโดนลิเวอร์พูลมาแบบนี้แหละโอ้บ๊อบวันนี้เรตติ้งได้ไปรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก นะครับผมเดี๋ยวรอดูสรุปอีกทีนะอ่าอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับอ่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ โอ้โหดูความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อเจเกนคล็อปนะครับผมหลอดแทบจะแตกอ่ะก็คือเยอะกว่านี้ก็ไปนอนแทนเมียเจนคล็อปได้เลยครับเกมต่อไปรู้สึกว่าจะไปเจอแมนยูนะครับในเกมลีกด้วยนะตอนนี้ stat บ๊อบมันขึ้นมาเป็นแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดเบอร์แปดสิบให้เลยนะครับโอ้โหวันเกิดวันเกิดสิบสี่ธันวาแหม พรุ่งนี้ก็วันเกิดบ๊อบแล้วนะครับผมแต่ว่ากว่าคลิปนี้จะลงก็น่าจะล่วงเลยไปแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากอวยพรให้ BOB BANANA ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมโอ้โหเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอถอยสตั๊ดคู่ใหม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดซะหน่อยนะเอาเป็นคู่ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาในร้านค้าแล้วกันนะครับผมตัวนี้มาใหม่นะเนี่ยยัดแค่สีนี้โคตรสวยเลยว่ะไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่านะเพราะว่าเจ้าบ๊อบเองก็ชอบตระกูล เอฟ ห้าสิบ อยู่แล้วนะครับเอ่อเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเป็น Predator ปะ Adidas อ๋อเป็น Adipeal นะครับผม Adipeal นี่ก็มันก็สวยนะแต่ผมผมชอบรูปทรงของ เอฟ ห้าสิบ มากกว่านะครับมีอีกไหมนะ อ๋อนี่ไง Predator นะครับผมโอ้ยัดแค่ Predator ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหส้นส้นแบบคือทำมาเพื่อไปตอกส้นอย่างเดียวเลยเนี่ยแต่ผมชอบความ detail เชือกรองเท้ามันเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเชือกหรือว่ามันเป็นเอ่อลวดลายที่เขาออกแบบมาไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าบ๊อบชอบ เอฟ ห้าสิบ ก็จัดให้มันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าดีใจเนี่ยอ่ารอบนี้ผมขอลองเปลี่ยนให้มันแบบปั่นๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะผมว่ามันปั่นดีนะครับโอ้โหปั่นจริงไอ้เหี้ยปั่นยับเลยเรียกได้ว่าอีกแค่เลเวลเดียวเราก็จะสามารถใส่ perk อันที่สามได้แล้วนะครับผมโอ้โหบ๊อบมึงมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเกมแดงเดือดวันนี้ line up ก็ตามนี้เลยนะครับผมฟานไดโรเบิร์ตสันคือผมว่าผมเล่นได้หมดอะแต่ผมเล่นแบ็คไม่เป็นจริงๆว่ะส่วนทางโซชานี่ก็ไม่แพ้กันนะครับผมแม็กโทมิเน่เป็นปีกขวาแล้วก็ซานโชเป็นกลางรับ เกมวันนี้ก็เตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะ มึงชูป้ายอะไรของมึงเนี่ยงานด่วนครับงานเร่งครับผมร้านทำให้ไม่ทันนะ อ่า quest แน่นอนว่าเรตติ้งง่ายที่สุดนะครับหรือว่าเป็น tackle ยากมากคือถ้าเล่นตรงกลางยังพอ tackle ได้นะแต่ว่าไปริมเส้นแม่งมันมันยากกว่าจริงๆว่ะตั้งแต่ผมโดนจับไปเล่นแบ็คนี่ผมแทบจะโอ้โห tackle นับครั้งได้เลยนะเอาเป็นเรตติ้งเจ็ดเนี่ยแล้วก็ Enhance Target เป็น แปดจุดห้า นะครับไปคิมเพมเบ้สวัสดีครับพี่เดเกียสวัสดีครับวาลานสวัสดีครับคาบาฮาวลุกชอซานโชสวัสดีครับโชคดีนะมึงอ่ะ <laughs> กลางรับไอ้เนี่ย โอ้แม็กทอมครับโชคดีเช่นกันครับผมเอาพี่โดสวัสดีครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับเฟร็ดเจ็ดเคช่วงนี้ได้ข่าวกำลังเทพเนี่ยมานี่คือมาที่ BOB BANANA ครับบ๊อบ หลอกทีให้โรเบอร์สันครับฟานได โกเมสมาที่โรเบอร์สันครับผมเอาจริงโรเบอร์สันเล่นกลางรับยังพอดูดีกว่าฟานไดนะเพราะว่าค่าพลังอะไรมันก็เออไม่น่าเกลียดมากใช่ไหมล่ะมานี่อุ้ยเราแทงจังหวะนี้ฟิมิโน่ยิงโอ้โหติดเซฟเดเกอาครับผมโอ้มากันเร็วเหลือเกินครับเดเกอาบอกโอ้ใจหายแวบ <laughs> corner ของทางลิเวอร์พูลครับเอาแล้วเอาทำไมรอบนี้บ๊อบมันไม่เติมขึ้นมาวะเฟร็ดโดนโกเมสจิ้มไปฟิมิโน่ไหลมาโรเบอร์สันโรเบอร์สันมาฟิมิโน่ยิงจังหวะเดียวโอ้โหเดเกอาปัดชนเสาครับผมยังไงได้อยู่ครับฟาบินโญ่ต้องเติมละเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆมันกันขนาดนี้ต้องมาร่วมแจมครับบ๊อบ บ๊อบต้องมาร่วมแจมโอ้โหติดบล็อกลุกชอครับ สวย บ๊อบลอยตัวโขกโอ้โหชนคานครับผมโอ้โหมาสวยจัดครับ BOB BANANA ดูครับเทคตัวโอ้โหมึงมึงขึ้นบันไดหรือเปล่านะ โอ้สูงจัดครับแล้วเช็ดคานครับเกมเริ่มไปได้แค่หกนาทีทำท่าว่าจะมันซะแล้วนะครับลิเวอร์พูลมันอยู่ฝั่งเดียวครับตอนนี้แมนยูยังตั้งเกมกันไม่ได้เลยนะฟานได ฟานไดมาที่ลูซันครับ โกเมสมาบ๊อบ เล่นแบบคนได้ใจนี่โอ้โหเหี้ยเกือบไม่ทัน <laughs> มิคุยซาวิด มานี่เติมเอ้ยเอ้าสวยดิ BOB BANANA ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์ครับ BOB BANANA ขอโชว์ท่าปันๆหน่อย <laughs> โอ้เดี๋ยวนะจังหวะนี้มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ทำไม เด เค อาร์ มันยืนมันยืนนิ่งแบบนั้นครับก่อนหน้านี้ยังเซฟรัวๆอยู่เลยนะแนวรับของแมนยูเนี่ยมันปล่อยว่างครับผมแล้วเฟร็ดก็ นะยืนอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ทันหรอกครับโอ้โหยืนโล่งจ่อๆขนาดนี้ เด เค อาร์ มันรับไม่ไหวจริงๆครับผมซาวิดให้มา BOB BANANA ครับเล่นกับซาดิโอมาเน่มาเน่ให้กลางไปฟิมิโน่วิ่งตัดกลางสูตรเดิมครับลูกนี้BOB BANANA เข้าไปที่จุดนัดพบฟิมิโน่ตัดแรงมาแล้วยิงตัวเดียวโอ้โหเหี้ยแป๊ก
Nope.
เฮ้ยโยนมาสูตรป่ะเนี่ยสูตรป่ะเนี่ยเอาซาร่าเอายิงโอ้โหติดบล็อกโรนลโดครับคริสเตียโน่โอ้โหซาร่าไม่รู้กันนะจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ยสวยมากเฮ้ยสวยมากยิงจังหวะเดียวโอ้โห ทุเรศโรนัลโดเล่นกับเฟรดครับ โบโน่ฟาร์นันเดสค่อนข้างเหงาเลยครับผมเอ้ยตรงกลางมีสอดมาชิปหายแล้วโอเคเลือกริมเส้นก็เสร็จบ๊อบสิครับแหมเห็นตัวใหญ่แบบนี้แต่ว่า up speed มาเต็มหมดนะจ๊ะฟานได้มาที่โรเบร์ตสันครับ โรเบร์ตสันให้ฟาบินโยมาที่ฟิมิโน่ครับผมโรเบโตฟิมิโน่ฝากซาร่ามีฝั่งขวาเติมมาเฮ้ยตรงกลางมียืนว่างเลยครับผมบ๊อบโขกแก้ไปก่อนโอ้โหแม่ง สวยละสวยละ อีกทีนึง โอ้โหคิมเพมเบ้แม่ตัวอัปมงคลประจำภาคครับโรโดออกซ้ายไปลูกชอ ลูกชอมาแรดฟอร์ดโรโดว่างเลยใครไปไหนหมดวะเนี่ยบังโอ้โอ้โหหนึ่งหนึ่งครับผมจังหวะเกมเร็วแบบนี้บางทีแม่งทำอะไรไม่ทันจริงๆนะ โอ้บางทีเห็นแล้วแต่มันก็ไม่ทันจริงๆครับเกมแดงเดือดทำท่าว่าจะเดือดจริงๆซะแล้วครับ โอเคสวยครับ สักหน่อยเว้ยสักหน่อยเว้ยนาทีบาปขอสักหน่อยเว้ยโอ้โหจับบอลมึงลูกคาคูเหรอเนี่ยโอ้โหจับบอลทุเรศมากครับBOB BANANA นาทีสุดท้ายผู้ตัดสินทดให้สามนาทีครับใครจะได้ เล่นในช่วงนาทีบาปนะครับผมคิมเบเบ้โดนไล่ต้อนจนมุมเลยครับต้องคืนไปที่เดเกีย ดาบิดเดเกีย ไม่สาดยาวกูบีบนะ ได้ไหมเอาชิปหายละ เอากูชิปหายละ โอเคสวย ไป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 ออกขวาสวยครับซาร่าฟิมิโน่ฟิมิโน่ยิงไกลโอ้โหใจเย็นพี่ โยนมาโยนมาเดี๋ยวหมดเวลาก่อนสวยเดี๋ยวโขกตั้งให้กลางครับสวยมากฟิมิโน่เอ้ยจ่ายมาจุ๊บปั๊บยิงดิโอ้โหไม่ทันครับผม แล้วยังไงโอ้โหดูมันมั่นใจกันเหลือเกินโอ้ผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกเลยครับผมโอ้น่าเสียดายครับ จังหวะเมื่อกี้คือ <laughs> บอลมันแบบมันมาเร็วเกินอะแล้วแบบมันทำอะไรไม่ทันครับผมบ๊อบโอ้ขานี่ข้างละประมาณสองกิโลครับก่อนจะไปชมเกมครึ่งหลังกันเนี่ยผมขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมตอนนี้ทาง OPHTUS ได้ทำการเปิดหน้าร้านแห่งแรกแล้วนะครับผมที่สยามซอยห้านะใช้ชื่อว่าร้าน OPHTUS Eye Test Lab นะครับผมภายในร้านเนี่ยนอกจากจะมีแว่นตาแล้วก็ยังมีโปรแกรมวัดสายตาที่ทันสมัยพร้อมผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับซึ่งจะเป็นโปรแกรมวัดสายตาเฉพาะด้านสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับผมตัวผมเองก็เดี๋ยวจะหาเวลาแวะเข้าไปเหมือนกันนะเพราะว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะครับผมภายในร้านเนี่ยก็เข้าไปเยี่ยมเยียนกันได้นะครับผมร้านเปิดวันที่สิบสองธันวาคมนี้ครับมาว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังเลยนะครับผมมามันมันมันเกมนี้ทำท่าจะมันซะแล้วนะครับเอนโดลงมาแทนฟาบินโญ่นะครับผมไม่แน่ใจว่าคล็อปจะมีการขยับตำแหน่งในเกมหรือเปล่านะครับอ่ะยืนแบ็กซ้ายเหมือนเดิมเอนโด วางไปสวยครับมาเน่ซาดิโอมาเน่ยืนว่างเลยครับผมฟูลแบ็กแมนยูหายไปไหนครับจังหวะนี้แล้วโยนเข้ามา ติดลุกชอครับ สวยครับ บ๊อบ บ๊อบจังหวะนี้ระยะนี้ไม่เคยลองขอลองแล้วกันโอ้โห เกือบเข้าเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเรตติ้งตอนนี้ เจ็ดจุดหก นะครับทุกคนฟิมิโนออกซ้ายสวยมากมาเน่ออกริมเส้นมาบ๊อบตัดเข้าในแล้วกันครับผมซาดิโอมาเน่เปิดมาข้างในบ๊อบเข้าชาร์จตรงนี้โอ้โหสวยสวยสวยโอ้สวยมากครับเดี๋ยวขอขอปั่นขอปั่นประสาทแฟนบอลแมนยูหน่อย โอ้สวยครับ เป็นการเข้าทำที่รู้อกรู้ใจนะครับผมดูครับ วิ่งตัดเข้ากลางมาแล้วเกียร์ยิงเท้าซ้ายไปสองเม็ดแล้วนะครับผมสำหรับ BOB BANANA นะ เอาว่ะ เอาว่ะเล่นแบ็คเสือกทำประตูได้เยอะขึ้นนะครับผมซึ่งก็ไม่แปลกเท่าไหร่เพราะว่าลิเวอร์พูลเขาฟูลแบ็คเด่นอยู่แล้วนะครับเอ้ยหรือครอปหวังดีวะเนี่ยจับเรามาเล่นแบ็คเนี่ยแต่ว่า เออขอบคุณ นะเอาความหวังดีมึงกองไว้ตรงนั้นแหละให้กูกลับไปเล่นกลางเถอะอ้าวครอปได้ยินกูบ่นหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อถอดซาบิดออกนะครับผมส่งเตียโก้คันตาร่าลงมานะ โดนโกเมสสอยไปครับผมจังหวะนี้เตียโก้โอ้โหจ่ายเอ้าจ่ายขนาดเส้นมาได้เฉยอย่างเทพนะครับผมเตียโก้แล้วข้างในมีฟิมิโน่นะพี่ซาดิโอมานี่ยังไงโยนเข้ามาจังหวะนี้ซาร่าได้โขกเต็มๆโอ้โหที่เซฟเด็กยาครับแล้วก็ ล้ำหน้าไปก่อนครับผมโอ้แฟนบอลลิเวอร์พูลนี่คือคึกคักกันดีเหลือเกินครับโอ้บอลนำแบบนี้แล้วยิ่งคู่แข่งเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมเอาเว้ยเอาเว้ยแล้วบ๊อบยิงด้วยนะ <laughs> โอ้ใช้ท่าดีใจใหม่นี่คือแบบคุ้มเลยอ่ะเปลี่ยนปุ๊บได้ใช้ยาวๆครับผมซานโชให้ไปโรนัลโด โรนัลโดโดนลุมสองลุมสามก็ ไม่น่าจะไปรอดแล้วครับโรนัลจิ้มโอ้โหเหี้ยทำไมมันจิ้มจ้าจังวะชิบหายแล้วโรนัลโดหลุดมาแล้วครับผมคริสเตียโนโรนัลโดโดนฟานได้เอ้าไอ้เหี้ย โทษโทษพี่โทษโทษทีพี่ผมขอโทษครับโอเคเอ้า ยังไง โอ้โหล้ำหน้าไปก่อนแล้วก็กรรมการย้อนมาแจกใบเหลืองนะครับผมเฮนโดมาที่เบเนเดอร์ครับสวนคมๆพี่สวนคมๆขวาว่างครับเบนเดอร์ขวามีซาร่าครับเลือกให้มาเน่แล้วยิงจังหวะเดียวโอ้โหลูกเก่งของเขาเลยครับแต่โดนปฏิเสธไปโดยดาวิดเดเกอาครับผม โอ้ปกติมาเน่แกยิงสูตรนี้คือแบบว่าส่วนมากจะเข้านะครับแต่ว่าโอ้โหดีอาร์ปัดสองมือเลยครับแล้วโซชาถอดเฟสส่งป๊อกบาไม่น่าเป็นไปได้อะถอดเฟสอะ <laughs> ผ่านได้ ยาโก้สวยครับเบเดอร์ออกริมเส้นมาได้พี่สวยมากจังหวะนี้แล้วคอร์สเรียกเข้าไปถึงเฮนโดยิงโอ้โห มึง บอลมาอยู่ที่ BOB BANANA แบบนี้ก็ขอเตะแจกแฟนบอลเลยแล้วกันครับผมโอ้โห ลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วหนึ่งในสองประตูที่ว่าเนี่ยเป็นประตูของ BOB BANANA ด้วยนะครับโอ้โหป๊อกบามึงเพิ่งลงมามึงล่วงแล้วเหรอ มานี่เลยมึงลุกมานี่เลยครับโอ้สองคนนี้เขาน่าจะคุยกันเรื่องแฟชั่นทรงผมนะ เอ้าบ๊อบมันยิงไปสองประตูเลยนี่หว่า สุดยอดครับเกมแรกที่ยิงไปคนเดียวสองลูกนะครับผมแล้วเป็นการยิงแมนยูด้วยนะ เอ็ม วี พี ไปดีจะเป็นเหลืออะไรนะครับเกมนี้โหรอลุ้นอยู่ตั้งนานนะโอ้ดูครับรอเหลาเอาเรื่องเหมือนเช่นเคยนะครับผมไอ้แท่งหานี่เต็มบ้านแล้วบ้างเนี่ยเอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็ผมขยับไปเป็นกลางรับเหมือนเดิมทำไมรอบนี้ความเชื่อใจมันเอ้าเฮ้ยหลอดเต็มอยู่ดีทำไมเหลือแค่นี้หรือเราต้องขยับไปเป็นแอตแทกเหมือนเดิมวะ ลองดูดิกลับมาเปล่า เอาไม่กลับมาด้วยชิบหายแล้วโอ้เสียหายนะครับแบบนี้เสียหายเลยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็เซฟไปแล้วด้วยดิใช่ไหมล่ะคนอะไรมันจะซวยขนาดนี้ครับ BOB BANANA โอ้โห